กับการการ์ดของ thanawtth น็อกนี้สำคัญแล้วก็หัว2เม็ดเลยฮะ
โอ้โห
ได้ลุ้นผมว่าได้เล่นดีกว่าเพราะว่าอะไรเครื่องบินกับวงน่าจะได้เล่นแหละฮะ
ใช่แล้วครับ
ไม่น่ายากครับวง
เอาฮะต้องมารอดูครับผมว่าจะเป็นยังไงนะสำหรับวงในเกมนี้ฮะ
ขวาสุดลิโพก้าไมต้าพาวเวอร์หายไปเลย ที่กินน้ำที่นั่นที่แล้วจำได้ไหมที่ไปจบไอเขาเรียกว่าอะไรนะจะงอยอ่ะ
ตรงแบบแหลมๆหน่อยใช่ไหมจะงอย
จันบอกเขาเรียกจะงอย
<laughs> อ๋อจะงอยเหรอ โอ้นะฮะแต่ว่าวงเกมนี้คุณว่าไงผมว่า
ขวาสุด
เขากระดูก
ไมต้าพาวเวอร์กินน้ำ
เฮ้ย
50% กิน map ไปด้วย
อุ้ย เอาเลยเหรอ
เอาฉีกเลยวง นี่ครับผม
อ่ะเดี๋ยวมารอดูฮะวงเกมนี้ครับ อีก20วินาทีนะ
แต่เกมที่แล้วชมทีไฟนะเหลือ2คนแต่ลากเข้าไปถึงที่3มาผมเหลือเชื่อแล้วก็มีคิวเพิ่มอีก
จริง สุดจริงนะ เกมนี้ฮะเพอร์มูดเลือกไปลงลิโพก้านะส่วนแวมไพร์ยังลงที่เดิมครับลานเครื่องบินถึงฮะ
ใช่ครับ
และวงไปที่ปั๊บ
แม่
อุ้ยวงกลาง
เอาแล้วดิได้ลุ้นแล้ววงนี้
เอาฮะ ถือว่าได้เล่น
แม่ครับผม
นี่ ชาร์เปอร์ครับผมกลางวงเลยฮะแล้วซึ่งตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าฟอร์มเริ่มกลับมาดีขึ้นเรื่อยๆนะได้อยู่กลางวงหาพื้นที่เล่นไปก่อนแล้วผมแต่ว่าเพิ่งเฟสที่1เท่านั้นนะครับผม เอรีน่ากระจายโซนกันไปครับผม แต่ว่าซิซี่ลากขึ้นมาทางด้านบนเลยฮะตอนนี้
ครับ
ยังไงฮะศิวะครับผม
วงอัปเดตไปที่ สายบน 47 Gaming นะดีสุดจัด
เฮ้ย โอ้แล้วเมจิกครับผมน่าจะไหลกลับมารวมกันที่โรสฮอกนะ
ใช่ครับผม
เป็นไปได้ครับวงมีโอกาสจะดีขึ้นบนด้วยนะแบบนี้ฮะ ศิวะครับผมขอใส่มาเทสไป อีอารีนาซิซี่ เนี่ยขยับถอยลงมากันก่อนครับผม น่าจะต้องมูฟกันต่อแล้วฮะหลังจากวงอัปเดตนะตอนนี้อยู่นอกวงนะครับ เอาฮะเดินครับผม ไปใส่ทางด้านของบุรีรัมย์ไป
เหมือนจะอ้อมขึ้นขวาบนเลยนะบุรีรัมย์ยาสนาย่าครับ
ครับผม
ทันเดอร์ ขึ้นรถไปต่อครับผม
เอาฮะ ครับ จอบแจ๊บครับผม เอ็มเอชชลบุรีฮะ position นี้ยังอยู่ในวงครับผมต้องรออุ้ยตั้งรับอยู่แต่ว่าวาลดัส ผมว่าชนเลยนะแบบนี้นี่ไง
ชนเลยเหรอ
ไหลเข้ามาชิดแล้ว
ชลบุรีเหรอ
ชลบุรีเลยฮะ
ขึ้นรถไปดีกว่าเอ็มชลบุรี
แต่ว่า timing เลี้ยวรถมามุมนี้ยังได้อยู่ฮะปิดมุมไป
เอ้าชนเสา
อ้าวชนเสา
โอ้ไม่เป็นประตูนะช็อตนี้
เด้งออกมาเลยเหรอ
คนละเสา
โอ้โหต้อง
ไปแล้วครับกลับไปรวมกันแล้วไอ้คุณเสียเฮจอใส่คอนเน็กซี่ได้ก็เห็นทางด้านหนึ่ง
เอาแล้วดิ MiTH แล้วขับรถชนเลย
ชนออกจากเกม
ไหนบายเหรอวันนี้
โอ้เป็นการกักเกาะคอนเน็กซี่หรืออะไร
แต่อยู่นอกวงนะตรงนี้อาจจะออกไม่ทันหรือเปล่า
กำลังขับเหรอ
เอาฮะ เกมขยับต่อแล้วโอ้โหมามุมนี้ก็เจอเพอร์โมดอีกครับบุรีรัมย์เกมนี้ ยิงไล่ทางหน้าของ MiTH ไปฮะ position เมื่อสักครู่น่าจะเล่นไม่ถนัดเท่าไหร่นะ
ใช่ครับผมรอวงอัปเดต phase ถัดไปครับ phase ที่3
ครับ แล้วจะดีดไปตรงไหนอุ้ย ซ้ายมือเอลีน่าอ้อมสุดจัดนะผมจุ่มบูโซนมาเลยอะ
แล้ววงดีดซ้ายกลับมาแอตเทลรา 47เกมมีหัวยังกักแม่น้ำ
โอ้โห ยังไม่หูแต่เหมือนจะมีโอกาสดีขึ้นบนหรือเปล่าแต่ก็ไม่ชัวร์นะ
บุรีรัมย์เหมือนจะเหลือคนเดียวจริงๆฮะเอ็ดดี้และซ้ำเอ้ยมา5 kill แล้วนะบุรีรัมย์เกมนี้แต่ว่าเป็นเจมส์ซ่าต้องออกไป
เอาเรื่องจัดแล้ว กำลังจะขยับรถเลยนะแล้ววงอัปเดตไปที่ข้างบน อู้เหลือเชื่อจัดนะเพราะว่าวงตอนวง2เนี่ยกินพื้นที่ข้างบนน้อยกว่านะ
ใช่ครับผม
เป็นไปได้อะ เดินเนียนออกมาแล้วผมแล้วกำลังจะเนตลูกนี้แต่แม่เหมือนจะยังไม่มั่นใจตำแหน่งนะ
เขาผมว่าถ้า SW Harper FWC 7เล่นแบบนี้เนี่ย จะทำให้โอกาสที่จะรอดตกชั้นเหลือแค่ทีมเดียวนะ
โอ้โหแล้วเป็นบ้าของ MiTH ครับผม
นี่ฮะท่านผู้ชมฮะ เมจิกเนี่ยเริ่มห่างจาก47ไปแล้วแต่แวมไพร์กับเมจิกห่างกันไม่ถึง10คะแนนนะครับ
ครับ
เนี่ยบอกนะรอดแค่ทีมเดียวคือแย่งกันอันดับที่11เพราะดูดิเขาติดกันแล้วนะครับ47 FW Sharper ตอนนี้แล้วผลงานในเกมนี้มี
ใช่ฮะ
rank point หมดแล้วรวมไปถึงคิวด้วย
ทั้งคู่เลยใช่ฮะ
โอ้บันเทิงฮะ
47เกมนี้7 kill ไปแล้วนะ เอาเรื่องจัดแล้วเหลือครบ4ด้วยครับ MiTH ต้อง secure พื้นที่บ้านให้ได้ฮะตอนนี้สวยจัดเลยนะ กลางวงมาเลยครับ
โอ้แต่ว่าทางซ้ายเดย์ก็เข้าไม่ยากนะมันเป็นเนินข้างบนเล่นได้อยู่อะ
ใช่ เดินข้างบนบ้านของ MiTH นะ นี่ฮะ47 Gaming ต้อง move ครับผมเกมนี้อู้แล้วจ็อบแจ๊บยังลาก rank point ให้อยู่อะ
ครับผม
MS ชลบุรีนะเหลือคนสุดท้ายเมื่อไหร่นี่ลาก rank point ได้ดีด้วยฮะ โลกนันครับผม เกมนี้ไปเสียทางหน้าของเจคอบตอนต้นเกมนะ ขยับรถมามุมนี้แล้วโลกนั้นเห็นขอไล่ตามมาโดนหนึ่ง
โดนด้วย
แล้วยังผ่านไปได้ครับผมแต่จะไปเล่นมุมไหนต้องรอดูครับไหลซ้ายไปมีโอกาสเจอ FW กับเดทเทรดนะ นี่ฮะ กำลังเข้ามาในโซนแล้วโอ้โหบอส้เซน
โอ ย เห็นทั้งหมดเลยนะครับบอสเซน
อุ้ยแต่ว่าหมุนขึ้นบนนะ คือได้ลงมาเล่นลายล่างด้วยก็อาจจะเสียเปรียบไปนะ ต้องดูฮะ FW แล้วจะเนตนะลูกนี้
ปาระเบิด ถอดมาโดนเคาะไป1เม็ดครับผม
บานาน่าวันจะรักไก่ครับผมแบบนี้
70ระเบิด2ลูกครับผมเขาเรียกว่า double nade
แบบนี้ก็เรียบหรือเปล่าโอ้โหชอปเปอร์ครับผมได้หน้าบานาน่าวันไป
double nade โอ้ ถ้าลูกเดียวเนี่ยไม่น็อกนะครับบอกเลย
ใช่ครับ
สาวสเปรย์ของช็อปว่าห
โอุ้ยนำไปเยอะจัดโอ้ย
ย เฮ้ย thanawatth จัดแม็กโซนัสแล้วเอ็มเอชลบุรีจบอันดับที่6ไปก่อนโดยล็อกกี้จิม
นี่ไงมาแล้วเดเทด
ปูชิวได้จัดโมเมนต์และได้มา2เลย thanawatth ได้คิวมาเป็นแม็กโซนัสเหลือคนเดียวผมว่าคิว
โอ้ไปตัดสินใจกระจายโซนเล่นไปหน่อย FW เรียบร้อยฮะจบอันดับที่ 5
หมด C7 จะแซงเอานะครับเนี่ย C7 มีโอกาสแซงนะครับ
ใช่ฮะ10 คิวไปแล้วฮะ47เอาจัด อุ้ยแล้วนี่ฮะเหมือนจะต้องออกมาเก็บ option เพิ่มเติมนะเพราะว่ากระสุนเหลือแค่ 22/15 ฮะ thanawatth เมื่อสักครู่ ไปที่เอมอส
4 ทีม คุณว่าใคร ถ้าเป็นผมผมให้เดเทด
ผมก็มอง
35,000
ผมว่าเดเทคก็สวยนะ
เอ้างั้นคุณมาซวยเหมือนผมนะท่านทุกคน
แต่ว่า <laughs> ผมให้ 47 แล้วกันจะได้ไม่ซ้ำกันนะครับผมแล้วเรา
เอา คุณให้ C7 เลยปุ๊บเดเทดน็อกปั๊บเลย โอ้โหแล้วเอ๊ะ
แต่ว่าคิวนี้เป็น ezqelusia
เปลี่ยนทันไหมไม่น่าทันครับผมจังหวะนี้
แล้วดูดิเขาเดินแบบเดินสุดนะ47เกมนี้ฮะ
เฮ้ยโดนลุมเฉยเลยเดเทด
โอ้เราไปเจอชาร์เปอร์อีกทางหนึ่งแล้วนี่ไงซิกแซกได้ไปมอสไป
อะไรวะนะ ผมว่าไม่ได้ว่ะ ต้องห่างกันจริงนะผมว่า โอ้
แล้วนี่ไงนูรินยังเอาให้อยู่แล้วลากมามุมนี้เฮ้ยนูรินเก็บ2
โอ้ย โอ้ ยโอ้ย เนี่ยเขาเป็นแบบนี้ตลอดเลยแบบจะดึงตะขบออกแล้วได้น็อกอ่ะ
โอ้ยังไงซิกแซกออปชั่นลูกนี้ปาไปที่กล่องแอร์ดอทแต่นูรินรู้ฮะเดินฉีกมา
แฟดเขามา
โดดเด็ดแล้วเรียบร้อยปิดทางด้านของชาร์เปอร์มาดีอีกแล้วฮะเกมนี้จบอันดับที่4ไปมีถึง5 คิว
5 คิวเล่นแบบนี้ยังไงก็ไม่ตกชั้นนะ
ใช่ฮะ
โอ้แล้ววงอยู่ที่ไมเทส
สวยเลยอะวงนี้ฮะ แล้ว หัวโผล่ยังไงมุมนี้ปั๊มยาต้นไม้หลบได้
และแซงบุรีรัมย์ขึ้นอันดับ3แล้วครับตอนนี้คะแนนเดียวไทม์ให้ไมเทส
เอาฮะแซงกันไปแซงกันมานะตอนนี้ นี่แล้ว thanawatth ไปได้ล็อกกี้จิมครับผมเอาแล้วดิ47โดน2ทางครับผมแล้วเดเทกำลังจะไหลมาแม่ไปติดตัวรถไปหน่อยแต่แฟดยังเอาได้อยู่ครับได้เจไดน็อกดาวไปโถมออปชั่นมาตรงนี้ยังไม่มีน็อกดาวเกิดขึ้นแต่นูรินโดนเจไดน็อกไปแล้วแล้วมุมนี้ลาก
โอ้ แฟดโดนยัดมาแฟดเจ็บมากแฟดมาเรียบร้อยครับเดเทดเกมมิ่งอันดับที่ 3โอ้แต่ว่าก็มีคิวไปอีก
โดนไฟด้วย โอ้โห แต่ prediction คุณนี่นะใช่ไหม
นะครับผม เดเทดบวก 1นะแต่
นะ
35,000 แตกเพราะเดเทดแตกทุกอย่างเพราะเดเทดวันนี้
แล้วเมื่อกี้30,000
แตกเพราะเดเทดข้าวก็แตกเพราะเดเทด
เนี่ย
เดเทดทำให้ผมดูแย่ นะผมเกมนี้ MiTH ไม่น่าพลาดฮะ
ครับ
40,000
โอ้โห อันนี้คุณโดนหนักนะผมบอกเลยนะ 40,000นี้โดนอ่ะ
ไม่หนัก เพราะว่าวงแบบนี้ กับการการ์ดของ thanawatth น็อกนี้สำคัญแล้วเข้าหัว2
โอ้โห
เม็ดเลยฮะ
ไม่ต้องยิงเยอะผมเอาเรื่องจัดแล้ว
แล้วไดบายเจอต้นไม้บังต้นไม้บังยังไงขายอะไร
ขายอะไรอ่ะตรงนี้ขายบ่อยเหลือเกิน
<laughs> โอ้แล้ว ขับอ้อมเลยเคาะ2เลย thanawatth
ดวงหนึ่ง เอาเลยฮะ
คนสุดท้าย MITH
MITH
เลยครับผมไก่ปิดสัปดาห์ไปได้ครับผมอ่ะ